คือณวันนี้ผมเชื่อว่าที่ผ่านมาประชาชนคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะฮะผมบอกว่าส่วนใหญ่เลย มีความคาดหวังกับท่านมาก คาดหวังกับเสรีมีไว้ลุย จำคำนี้ขึ้นใจ นะฮะคาดหวังกับท่านเนี่ยว่า อยากให้ท่านเสรีเนี่ยเข้ามาบริหารบ้านเมืองในการที่เข้าไปเรื่องดูเรื่องของการคอร์รัปชันเรื่องของส่วยเรื่องของความอยุติธรรมในแวดวงต่างๆนานาทุกคนอยากพึ่งท่านเสรีพิศุทธ์ แต่พอมาวันนี้ สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ปุ๊บมันกลายเป็นท่านเสรีพิศุทธ์ซึ่งเป็นคนที่ได้รับการไว้วางใจด้วยหนึ่งคนเหมือนกันเนี่ย สวนทางกับมติของประชาชนส่วนใหญ่ที่มีการไปเลือกก้าวไกลแล้วบอกให้ก้าวไกลเนี่ยสละเรือซะ ทิ้งเรือซะ มันคุ้มไหมฮะกับการที่ท่านสวนแบบนี้ ท่านมองเรื่องนี้ยังไงท่านกลัวไหมว่า จากเมื่อก่อนเนี้ยอาจจะมี6เสียงวันนี้เหลือ1เสียงของท่านแล้วต่อไปอาจจะไม่มีอีกเลย ท่านมองเรื่องนี้ยังไงครับผมขออนุญาตถามตรงๆนะฮะท่านครับเชิญครับ
ครับ ผมเป็นตัวตนของผมนะฮะ
ฮะ
ผมไม่ให้ใครมาจูงจมูกหรอก นะ เพราะฉะนั้นตั้งไปศึกษาชีวิตผมตั้งแต่เด็กเนี่ยผมไม่เคยมีใครมาจูงจมูกผมโตขึ้นมาก็ด้วยตัวผมเองนะฮะ
ครับ
นั่นตรงนี้ถ้าถามว่าเอ๊ะ คราวที่แล้วได้10 เสียงนะ คราวนี้
10 เสียงฮะ
ไม่เป็นไรคราวนี้ทำไมเหลือ1 เสียง
อืม
นะประเด็นที่หนึ่งมันแก้รัฐธรรมนูญ เข้าใจไหมฮะแต่ก่อนใช้บัตรใบเดียว
ครับ อืม
นะผมได้10 เสียงนั่นยังถูกโกงเลย
ครับ
นะครับ นะแล้วมาคราวนี้มันไม่ได้แค่กติกาเดิมผมทำงานมา4 ปีผลงานเยอะแยะประชาชนชื่นชอบมันควรจะได้เกิน10 เสียงขึ้นไปถูกไหมฮะกลับลดลงมาเหลือเสียงเดียวเพราะมันเปลี่ยนกติกาไงถูกไหมเพราะมันเปลี่ยนกติกานะ
อืม ครับ
พอเปลี่ยนกติกาปุ๊บมันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องรับความจริงแล้วตามสภาพแล้วประเด็นที่สำคัญที่สุดเนี่ย ผมว่าทุกพรรคการเมืองผมบริสุทธิ์ที่สุด ไม่มีใช้เงินเลยแม้กระทั่งมีตำแหน่งผบ.ตร.ก็ ไม่ได้ใช้เงินเลยนะทำไมผบ.ทบ.ก็ได้กันคนละ30 40 50 เสียงแล้วผบ.
อืม
ตร.ได้แค่เสียงเดียว
อืม
แล้วคุณไปฟังดูดิพรรค นู้นใช้เงินเท่าไหร่พรรคนี้ใช้เงินเท่าไหร่
ใช้เงิน แปะป้ายใช่ไหมฮะปักป้ายใช่ไหม
ซื้อเสียงกันทั้งนั้น
อ๋อเหรอฮะแหมผมก็คิดว่าปะป้าย
ปะโท นะ
แหมท่านผมก็อุตส่าห์หาทางออกอ๋อเขาปะป้ายแปะป้ายกันก็เลยเสียเงินเยอะ
แปะป้ายมันก็แปะด้วยกันทั้งนั้นนะป้ายใช่ไหม
อ๋อเหรอฮะอ๋อผมคิดว่าตั้งป้าย
อันนั้นทำตามกฎหมายเพราะว่ากกต.ก็ให้
ครับ
ทำได้แค่ไหนอย่างไรใช่ไหม
อืม
พิมพ์ป้ายได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่พวกนั้นซื้อเสียงกันทั้งนั้นใช่ไหมที่เราแพ้นะไม่ใช่ประชาชนไม่นิยมนะเพราะเงินสู้เขาไม่ได้
อืม อืมอืม อืม
นะโดยเฉพาะสสเขตนะฮะสสเขตเนี่ยซื้อกันทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ
นะซื้อกันทั้งนั้นผมถึงไม่มีสสเขตทุกคนไง
ครับ
มีแต่ใครชอบพรรคเสรีรวมไทยก็เลือกมามันก็เลยมีแต่บัญชีรายชื่อ
อืม
ใช่ไหมฮะงั้นอันนี้ก็ไม่ได้วิตกกังวล
ครับ
ใช่ไหมถึงแม้เข้ามานี่หนึ่งเสียงก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะ
ครับ
แล้วคราวหน้าเลือกตั้งไม่เอาก็คือไม่เอา
แต่บางคนเขาอกหักเลยนะฮะบางคนอกหักจากคนชื่อเสรีพิศุทธ์เลยนะฮะ
เราจะไปห้ามใครเขาจะได้ไงในเมื่อความคิดเราก็เราว่าเราถูก
อืม เราไม่ทรยศความรู้สึกตัวเอง
โอ้ย พวกคุณที่คิดว่าผมผิดคุณมีอุดมการณ์เท่าผมหรือเปล่า
อืม
นะผมเสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองเยอะแยะจะมาชีวิตเสี่ยงแรกพวกคุณเคยไหม ไม่เคยถูกไหม
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าความคิดของคุณเหนือกว่าผมนะ
อ่าฮะ
มันเป็นกระแสก็ว่ากันไป
อืม
ใช่ไหมใครโฆษณาใครมีไอ้ TikTok ทำได้เยอะใครมีเยอะมันก็ชนะผมหมดดิ
อืม
ถามว่าที่เลือกมาเนี่ย เลือกเข้ามาสภากันเยอะแยะเอาพูดกันตรงๆยังไม่ทันเข้าสภาเลย
ครับ
ขับรถเมาให้ตำรวจจับ นะใช่ไหม
อืม
ยังไม่ทันเข้าสภาเลยไปตบแฟนตัวเอง
นี่พูดถึง
อันนี้จะพูดจริงๆก็จะพูดให้ฟัง
นี่ ฮะฮะ
นี่เดี๋ยวนี้ผมตรวจสอบก็มีอยู่คนที่ระยองถูกจำคุก รับสารภาพขาดคุณสมบัติก็เอามาเดี๋ยวจะต้องถูกถอดถอนแล้วถามอย่างนี้ว่าไอ้ที่เอาเข้าสภาเนี่ยมันคนดีหมดหรือไง
อืม
ดีกับผมเหรอดีกับลูกพรรคผมเหรอลูกพรรคผมเอาเฉพาะในกรุงเทพมาดูเลยนะกับพรรคที่ได้ในกรุงเทพมากๆเนี่ย
อืม อืม
ประกวดคุณสมบัติกันเลย ใช่ไหมลูกภาคเหนือไปเยอะไอ้นั่น
อืม
no name no name ไม่รู้เรื่องอะไรกันเลยแล้วตกลงเนี่ยเลือกคนดีมาหรือเปล่า
อืม
33 คนในกทมได้มา32เหมาเข่งมาปรากฏว่าไอ้คนนู้นก็ไปตบเขาไอ้นี่ก็ไปเมาใช่ไหมอีกคนไม่ได้อยู่ในกรุงเทพอยู่ระยองเขต3ดูนี่ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดู
ท่านครับผมถามนิดนึงนี่ท่านยังอยู่ใน8พรรคร่วมใช่ไหม
เอ้าก็คุณถามผมอย่างนี้ไง ก็คุณถามผมอย่างนี้พวกนี้เขาไม่เอาผมเขาไม่ศรัทธาผม
เออ
ผมรู้ว่าแล้วคุณไปศรัทธาเนี่ยพวกนี้มันดีกับผมขนาดไหน ใช่ไหม
อืมอืม
นะลูกพรรคผมที่ไม่ได้เข้าเนี่ยจบด็อกเตอร์เหมือนอาจารย์นะ
อืม
มีปัญญาเยอะแยะนะแล้วไม่ได้รับเลือก
ครับ
ไปเลือกไอ้คนเมาคนตบผู้หญิงเงี้ย
อืม
ตกลงคุณเลือกกันเป็นหรือเปล่าผมถามย้อนกลับ
แต่เขาก็รับผิดชอบตัวเองเลยนะฮะเขาก็ลาออกเลยนะ
ก็ไม่เกี่ยวแล้วพรรคอ่ะทำไมไม่รับผิดชอบแล้วคนที่เลือกพวกนี้ทำไมไม่รับผิดชอบอ่ะ นะทำไมเราดีแล้วเหรอพวกนี้
อืม อืม
ดีแล้วเหรอ ใช่ไหม ก็สรุปแล้วคุณก็เลือกคนไม่ดีเข้ามา
แต่กับวีรบุรุษนาแกนี่คืออีกเรื่อง
อ้าวก็คนละเรื่องกัน
อืม
ผมมีลูกพรรคครับผมให้ดีๆให้เลือกไปเอาประวัติมาดูก็ได้
ครับ
ไม่เลือกไปเลือกไอ้คนเมาคนตบทำร้ายผู้หญิงนี่
โอเคครับท่าน
ใช่ไหม ใช่ไหมแล้วใครผิดใครถูก
เอา เอางี้เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะเริ่มจะเดือด
นะ